บัดนี้วันที่28มิถุนายน2568เป็นวันที่59ที่ข้าพเจ้านางสาวพัทรบวดีบรริงนำเฟสบุ๊คพัทรบวดีบารุงนำรหัส269ขอถวายเสียงสดทยายพระสูภพระบาลิและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอนานาลิยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายของจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติล,ลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคาาระไญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอน บทที่หนึ่งบรกราพัตนาไตาอระหังสมาสัมพุโพภะควาพุทธังภะควัตังอภิวาเทมิสวากขาโตภาควาตาธรรมูธามังนัมสร้ามิสุปฏิปนันโนภาควาโตซาวาสังโคสังคัง,งนัมามิบทที่สองบทบูชาพระพิริพินาอาระหังสมาสัมพุธโธสุจิรงังปรินิพุโตคุณนหิธรมโนธานิปารมีหิจัตถิสติยะวชิวงัองอหังพุทธังธามังสังฆังสารนังคปโป คตโภชเอมิรัตนตยังธรรมังจรารมิโสธินาบทที่สามบทสดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลีสุอัตตาคัันตุเทวตาสัตมังมุนิราชา,าสุนันโตสักโมกขังสักเเกรกมจลุเปคิริสิคาะะรัตเตจัติดิเควิมานทิเปลเทจคาร์เมตะลุคณะคาฮเนเคหะวัตุมหิเขตเตภุมาจายตุเทวา,าละาลฉลวิสมยยะคันทัปนาคาติจันตาสติเกยัง มุนิวราวจนาสัตวโมมีสุนันตุธรรมสุนัขโลยามพัทันตาธรรมสุนัขโลยามพัทันตาธรรมสุนัขโลยามพัทันตาบทที่สี่บทสวดปุพพระพาคณะกมการนโมตัสสะพระคัมภโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคัมภโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคัมภโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสนาคมนปาทะ พุทธังสนังสามิธรรมังสนังสามิสังฆังสนังสามิทุติยปิพุทธังสนังสามิทุติยปิธรรมังสนังสามิทุติยปิสังฆังสนังสามิตติยปิพุทธังสนังสามิตติยปิธรรมังสนังสามิตติยปิสังฆังสนังสามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาาถานัตถิมีสนังอัญญงพุทโเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสติิมีุตุสัพพทา นักที่มีศรังอันยังคำบงมีสรังวาดังเอเตนะสัจจวัฒนัสสุทมีของตัวสัพพทานักที่มีศรังอันยังสังโฆมีศรังวาดังเอเตนะสัจจวัฒนัสสุทมีของตัวสัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดติตรัตนะปะนะมคขาถาพุทธังนะเมะรัตนะปูตัสลีระจิตตังทำมังนะเมรัตนะปูะาตาวิสุทธิสารัง,ส,งสังฆังนะเมรัตนะปูตัสุสีลทัทิฐิ เอตังน,นมีติรัตนัางรัตนเจวหังสัมมาสโมสาริตาวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยานยุตตาคุณะโยคาาะวสัพปาวตังอสุมิตะยามหิปิตะเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาตติตะลีสัมมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจัจจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีลและยานวิสยังอติทุตสัตถังวินยูหิปันธิตะชานหิ วินชันยูละยะภูรูปังโลกัมหิเกหิจิกระฐานจุป่าลพนียังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณายะกายะตายะนามีหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมมุปัสตังมนานสิสุทธาปาสาทฐานังปุญญติกานะสัมะมุตตมปุญญภูมังทุกขาประมุจานะบุขาสรารนังคานัง ปะชาละเหสุปะละมังภิปูชเนยังนิพพานสัจฉิริยายุปนิสัตยัดถังสัมมากิเลสัมาโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัทธกุสะเลหุปเสวานียังปาเนหิจะปิสนังขามณียเมวะตัสมาหิตังติลตนันังสระนังขาตัมหละลัตินทิวังคณะเนสุนัมนสัมมานาปูชเมาชมจัปิสสตังสุป,ปะ สันนจิตตาตถานุปาลิยะจริยาสัทารตาจะปุญยนะตถาสุกเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตสาจสถาปิวสุวัติโหตุโยเจทัธรรมวินะยมหิมันปะมานะปูโตโลกุตลาพิสมัยโยนิยโตสุโคชังตัดโสปนิสยะจายะายัมปิโหตุวัตุตตเยปะลิจิตโตสุปะสาธะกาโด บทที่8นมนามการสิทธิคาถาเดวะภุมาโมหะมาราปรกัทโถสามังวัพุทธังสุขตโตวิมาาาุตโตมาลสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังสิรลสารมามิโลกสะนาถัญจะวินายกัญจะตันเตยศาเตยชยสิจโหนตุสัพพัตรยาจาวินาสเมตุธรรมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัตเสสิโลกะสะวิสุทธิมักังนิยานิโกรธรรมะ ลัสซาธารีสาตาวะโหสันติกโลสุจินโนธรรมังวรลันตังสือลาสานมามิมโหหพปทาลังอุปสรรตทาหังตันเตชะสาเตชะเยสีหโตสัพันตรายาจวินาสเมตุสัทธรมะเสนาสุขตานุโคโยโลกสัพปปุปกิเลสเชตาสันโตสยางสันตินิโยชโกจักสวัสดิ์ขาตธรรมังที่ตังกะโรติสังฆาวัลันตังศืลสานามิ พุทธานุพุทธังสมัสสีระทิถิงตันเตจสะเตชิี่ศิโหตุสัพพตรยาจาวินาสเมตุบทที่เก้าบทสดนโมกันอันจะคถานโมอรหัตตุสัมมาสัพุทธะมหิสิโนนะโมอุตตมัธมัสสะสวากขาตัสสิวะเตนิทะนโมมหาส,าสังคัสาปิวิสุทธาสีระทิทิโนนโมโอมาตายาทัตละทัสสะลัตยัต ตยัสสะสาธุการนโมโอมัคาติต,าสาตาสาัสสะตัสสะวัตถุสยัสปินโมกาลาปภาเวนะวิขัจันตุปัทวานโมกาลานุภาเวนะสุวัตถีโหตุสัพะทานนโมกาลาสาักเตชนะวิเทวิเทมหิโหมิเจชาวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวามสีสุตังเอกังสมัยธรมภขวาสเกสุวิหารติกรปโรตดทศมิงมหาวเนมหาตาภิจุสรรคีนะสัตรีมัญจมเตหิ พิกุตสติีหิตสเปเหวะหลันเตหิตทัศหิจะลุคาตุหิเทวตาเยปุตินะสันวิตาหุนติพระควันตังทัศนายพิกุตสันทันจตัจโฉตุนนางสดทาวาสกายิกนางเทวนางเอตัตะหงศิยังโถเทวตาพระวารสเกสุ วิหารติกับปิโรธุสมืงมหาวเนศมหาตาพิคุสันเคนะผจติงปัญจมัตเตหิพิคุสเตหิสัพเพวะหลัมเตหิทัสสหิจโรทัตุหิเทวตายปุญนาสันิพิตาหุรติปะขวันตังทัศนายะาพิคุสังขันจะยานุนาเมยามปียานะปะขวาเตนุภาษากรรมยมะอุปสรรคมิจวาพระวัตโตสเกปัจเจคถาภาเสยามติอัตโขตาเทวตาสยามัทปินามะพระวาบริโสดัมมิทังวาผะหังภาษาลรยัปสันิทังวาผะหังสัมมิทิเยะอิวะเมวะสุทัพวเสสุเทเวสุอัตตะรริาวปุุุ ปาตุรหังสุอัตโถตาเทวตาพระวโตพระควันตังอัภพิเทตวาเอกะมันตังอัดสังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระพโตสันติเกอิมังคังอภาสิมหาสมัยโยาวานิสุนิงเทวคยาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธรรมสมัยยังทิจายวาอปราชิตสังคันติอัตโถปราเทวตาพระวโตสันเกอิมังค์ฐอภาสิตัตตาพิกระสมาธาหังสุจิตตังอัตโน อุชุมะกลังสุสารเทวะนิตานิขิตวายิจดยานิและขันติปฏิจตาติอจขโคปราเทวตาพระพุทโธสังเกติมังคาถังอภัสสิเชตวาขี่รังเชตวาปาริขังอขี่รังโอหัดจำเปเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจักขุปตาสุขันตาสุสุนัคขติอัจขโคปราเทวตาพระพุทโธสังเกติมังคาถังอภัสสิเยเคจิพุทธังสนังขตาเสนาเตคขมิสติอปายยะผูมิปัญายะมนุสสังเทหังททวะกัยังปาริภูรสติติ อาทะโขพระควาพิขัอมมันตีสีเยปุรินาพิขเวทัสสุโลทัตุสุเทวตาสันนิพิตาหนติตถาคตังทศนาญญาพิขัสังคันจะเยปิเตพิขเวเหตุสุงอัติตมัทานัางหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระคุณตานังเตเอตาปันมารีวะเทวตาสันนิพิตาเหตุสุงเสยชาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิขเวพระพิสันติอนาคตามัทฐานนางหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระคุณตานังเอตาปันมารีวะเทวตาสันนิพิตาพระพิสันติ เสด็จยตทรีไมหังเอตระหีอจิกิสสะม,มีภิเวทวะก็จะนังนามานิกิตติสะม,มีภิเวทวะก็จะนังนามานิเทศิสะม,มีภิเวทวะก็จะนังนามานิตัางสุนาราสัตวกลางมานัสิกโรธาภาสิสัรมิติเอวัมพันต,ติพพติโขภิกคูภควาโตปัจจะโสสุมเขวาเอตัโวจะสิโลกมนุตตสัมมียะถาภูมาตัทธสิตาเยสิตากิริกะพลังปะหิตตาสมาหิตาปุกถูกสีหาวัสันดีนาโลมะหังสาพ,พิสาพุโนโอทาตมณัสสาสุทธาวิปนาสัน ณมนาวิลาพินโยปัจจสเตยจตวาวันนี้กปิโรธเวตัตัวม <si suppression> ัตติยสัทธาสาวกเกศเนรเตทิวัติกยาพิกาเตวิชนาถาพิกโวเตจัดตับมังคกลุงสุตวะพุทธะสสนังเตสามปาตุลหุญาณังอัมนุสานุทัสนังอัปเปเกสัตะมัตถะขุงสหัสังอัฏฐะสัตตลิงสตังเอกสหัสสานังอนุสานามัตถสุงอัปเปเกนันตะมัตถขุงที่พาสภะภูตาหุงตัจจัสัพังอภิญญาพุทธิตวานาจักุมาตโตมัตติยิสถา สาวกเกศเนรเตเทวกรยาพิการตาเตวิชันนัทธพิฆวะเยวหังกิตติสันนิขลายิอนุภูมิโสสัตตาสหสาวะยขาภูมากรกปิละวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตวณัวมันโตยะสัตสีโนโมทัมนาพิฆมุงพิฆุนาสัมพิติวนังชัตตจหัสาเหมาวัตยาข่านาณะวินโนอิทิมันโตชุติมันโตวณัวมันโตยะสัตสีโนโมทัมนาพิฆมุงพิฆุนาสัมพิติวนังสัตตาคิรติสหัสายข่านาณะวินโน อิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสสิโนโมทัศนาพิคมุงพีุ่นางสมิติว่นางอิเจเตโสและสหัสขายะขานัจจวินโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสสิโนโมทัศนาอภิคมุงคุนางสมิติว่นางเวสานิตายัจสตายะขานัจจวินโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสสิโนโมทัศนาพิคมุงคุนางสมิติว่นางกุมพิโราชัคิโกเวปุรสานิเวสนางพิญโยนางสตาสหัสสางยะขานังปัดยุปัสติ กุมภีโรลัชคีโคสัปค่าสมิติณวนังปูริมันจัตที่สังราธาทัตตะละโถประสัสสติคันธพนังทิปติมหาราชอิสัสิโสปุตตปิตัสสะภะกบโวอินทนอมามหาภลายพิมันโตชุติมันโตวินงมันโตอิสสีนโมธรมมนาอภิกระมุงพยูนางสมิติณวนังทักษิณัญจัตที่สังรัชวิรุฬโ์หจับประสัสติกุมภันนางทิปติมหาราชอิสัสิโสปุตตปิตัสสะ พระหาวุลธนามามหาพลาอิท <convert to Christians> ิมันโตชุติมันโตนวันโตเจสฎีนโมธรรมนาภิกระมุงคนางสมบิรณ์ว่นางปัจฉิมัรจักที่สั่งราชาวิรุปโขปัสาสติท่านนาคานางทิปติมหาราชายศสสิโสภุตตาปิตัสสะพระหาวนลนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตนวันโตเสสฎีนโมธรรมนาอภิกระมุงคนางสมบิรณ์ว่นางอุตระบจักที่สั่งราชากูโรสสะปัสสะสติยะขานางทิปติมหาราชายศสสิโสภุตตาปิตัสสะพระหาวุลธนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตนนนนวโโตอิสสมมัา อภิกรรมมุงผู้นางสมิติงวัณังปูริมาทิสังทตาลโธทิคีนาวิรุทธโกปัชชิมีนาวิรุปะโคกุเบโลอัจลังทิสังจัตโตจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจัตโตโรทิสาทันเทลมานาฉังสุวเนกปิโรทเวเตสังมายวินุทัสสาอาคุจานิกาสทามายากุเตนทุเวกินทุพิภ oh. ah ah. ูจพิโูสหะจันทนุกามาเสตโถจักกินุมันทุนิมันทุจักปะนาโธปะมันโยจักเทวสุตโตจมัตติจิตตเสโนจักขันธภูนารโรชาชนุสโพ อาคูปัญจสิโคโจวะติพโลูสุริสาสุริยะวัจสาเอเตจันเยจนาชนุคันธา,าสหาราชุภิโมธมานาพิการมูพุนังสมิตินุนังอาตาคูนาภาษานาคาเวสาราสหาตัจกากรพรัสสาราอาคูยปยาคาสาหายาติภิยามุนาทาัตตาะลถา,าจอาคูนาคาเนสตินโนเอลามโนหานนโคสุปาคาสมิตินุนังเย,ยนาคาลาเชสหสหานันติทิพาทิสาป,ปกิวิสุตจักขูเวหายาสาเตวานะมนชปตา จิตลาสุปนาอิติเจสนามังอภัยยตทานาคานามาสิสุปนาตโตเขมากาสิพุโทโธสันหาหิวะจหิอุปาวะาหิยตานาคาสุปนาสนามักกงสุพุทธังชิตาวชิรหัตถีนาสมุทังสุราสิตาปาตโรวาสาวะเสตีทิมันโตยะสสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราเวนาคาสาเวปจิตติสุจิตติจจะปะหาระโธนโมจิสหะ สัตตัญจะปาริปุตตานางสัพเพวิโรจนามกาสนาัยงเวาพลิงเสนาราหุพัทธมุปาคมุงสมยุทธานิพัทธันเตภคุณนางสมิจริโมนางอภูจเทวาปทีจัตเตโชวโยตยาคเมุงวรุณาวรุณาเทวาสมุจเตศสสาสหะเมตตากรุณาไกกาอาคูเทวาทัสาศสีโน ท้าเสตยทัตทากายาสปีนะตมิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตยัสสินโมทัมานาพิคมุขนางสติผูนางเวนทุจเทวาสหลิจาสมาจัตเวยมาจันทสุปนิสสเทวาธจันทามาคูปุรคิตาสุเดียสุปิณิสสเทวาสุเดียมาคูปุรคิตาขัตตานิปุรคิตวาอาคูมุทุลาหกกาวสุนางวสุวเสตโธสกุปปาคปูรินทเทโธท้าเตทัทากายาสปนะนัตมิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสทินโนมุทะ อธิการจะโรชาจะอุมาปุพะนิะปาส,สิโนวรุณาสหธรรมจะอธิการจเนชกาสุรลยาวิจลาคูอาคูวาสเวเนสิโนทัศเตเตชัตธากายาจตปินันตวิโนอีทิมันโตชุติมันโตนะมันโตจัสสิโนมธัมมานาพิกมุงพี่คุณนงสมิติวงว่านางสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตมาคิดท้าปุจกาอาคูอาคูมนุสุตกา อาจารย์คร oh yup ูหาเลโยเทวาเยจะโลหิตวสิโนปารลคามหาปารลคาอาครูเทวายสัสิโนทศเสตยทศชาการยาสปินานัตวินโนอิทิมันโตชุติมันโตวณัฏฐ์นโตเลสสิโนโมทมนาอาภิกขมุงวันนางสุติวันนางสุกกาคลุมหาอรุณาอาครูเวคณาสาวสหโอทาตตาใคหาปามโมขาอาครูเทวายวิจักขนาสัทธามัตตาหาลักชานิสกาใจสัสสิโนทนายังอาคาปัชนโนโยทิสัพวัสติ ทัศเศรษฐีทัตธากายาสัพเพนานัตจมิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยศสีโนโมทมานาพิกามุงพิ่คุนางสมิติวุนางเขมิยาตุจตายามากัจจักรยัสสติโนสัมพิตกาลามาเสถษาชุตินามาจะอวสานิมานณติโนอาคูอัจจคูปรนิมิตาทัศเศรษฐีทัตธากายาสัพเพนานัตจมิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยศสีโนโมทมานาพิกามุงพิ่คุนางสมิติวุนาง สันเถเตเทวานิกรยาสัพเพนานาสวิโนโนามาันวยเยนะอคัตชุงเยจันเยสัชิสาสหาปะปาวุตจัชาติมะขีลังโอคัตินัมนาสาวังทักษเคมูขตลังนาคังจันทังวะาอาัสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจับปุติปิทิมัตโตสหะสันนังมารโลติโสจ่าสุภคัสมิตริงวะานาังสหัสสัมภัมมะโลก,กานังมหาภัมมะภิกติทัติอุปป,ปัณโนชุติมันโตภิสมารคายุริสัชิโสทัเสทายสลาอาคูปันเจกะวสาวิติโน เตสันจามัจจโตอาคาหะนิทุบริบาลิโตเตจัสเพธพิกันเตสิมเทเทเวสพังมะเกมมะลเสนาพิกามิปัญสากันทะสามัทิยังเอถะการหะสาพุทธะลาเคนาปัทัพปันทูโสมันตาบริบาลิตะมาโวมุนจิทะโกชินังอิติตะทะมหาเซโนการหเสนนาอเปสัยปานินาตละมหัจจะสรางกัตวานาเพละวังยะถาปะวุสโกเมโคธทนายนโตสวิชุโกตัฐาโสปัจจุทาวติสังคุโตอัสยังวเสีตันจัสมพังอริยยะ เว่าคิจวารนาจะคุมาตัตอมตจิสถาสาวเกศสนีละเตมาลเสนาพิกันตาเตวิชานาัพิฆโวเตจะตัดประมากรลุสบาพื่ศาสรานาวิตาลเคหิปกรมูในสังรมปิชยุงสเพวิจิตสังฆามาพยาติตายสศสิโนโมทติสหปุตติสัปากาเตยชนีสุตตาติบทที่สิบเอ็ดบวสวดมังคลาสุตังอเสวนาจพรานังปัญตานันจเสวนาปูชาจปูชนียานังเอตมังคารุตมัง ปฏิลุปเทสวาโสจะปุเพจักตะปัญตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตมังพาหุสัจจันจสิปัญจาวินโยจสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจเอตมังคลมุตมังมาตาปิตุปทานนางปุตตะทารสสะสังขโหอนากราจกรรมันตาเอตมังคลุตมังทานันจธรรมจริยาจะยากตานันจสังขโหอนาวชานิกรรมันนิเอตมังคลมุตมัง อารตีวิรตีปาปามัชฌปานาจัสญโมอปะมาโทจะธรรมเนสุเอตมังครุมตมังคารุโบจะนิวาโตจะสันตีกุฏีจะกระตัญยุตากาเรนะธรรมะสมนังเอตมังครุมตมังคันตีจะโสวะจัตสตาสัมนานังจัทสนางกาเินะธรรมะสัตสากัจฉาเอตมังคลุมตมังตปูจะพัมจริยันจะอริยสัจจานัทสนางนิพานสัจจิกิริยาจัเอตมังคลุมตมัง ปุตสสะโลกะธรรมะหิจิตตังยัสสะนัคกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลุมมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธาปาราชิตาสัพพัทธาโสถิงัจฉติเตตันเตสังมังคลุมตะมันติบทที่สิบสองบทสวดรัตนปริสจงกิจวิตังอิทะวาหูดังวาสัคเคสุวายังรัตนัปานิตังนโนสังอัตถิตาคักตีนะ อิทปีผูเทรัตนังปณิตังเอเตนะสะเจนะสวัติีโหตตขยังวิลาคังอมตังปณิตังยะทัชคาสกยมุนีมหาหิโตนะเตนะธรรมีนะสมาธิกินจิอิธปีธรรมีรัตานังปณิตังเอเตนะสะเจนะสวัตถีโหโตยามพุทธเศถโถปริวันนยีสุจริงสมาธิมานันตาลิกันยะมาหุสมาธินาเตนะสมุณะวิชติ อิทัมปิธรรมีรัตนังบดีตังเอเตนะสะเจนะสุตีโหตุเยปุขลาอัฏฐะสตังปัสสัทถาจัตตารีเอตานิยุคานิยโหติเตทัคคิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหภาภพลานิอิทัมปิสังเคระนังบดีตังเอเตนะสะเจนะสุตีโหตุเยสุป,ปะยุตตาม,มานาสาัสสะเททัพเฮนะนิกานวิโนโคตะมาัสาสะานามหิเตปฏิป,ปตาอมตงมังวิไคหะ รัทามุทานิพุติพุนชามานาอิทัมปีสังคีตนังปณิตังเอเจนะสจเจนสวัสีโหตุขีนางกุลานังนาวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายะติเกภวสมิงเตคีนะพิชาอวิรณหิตฉันทานิพันติทีลายะถาดยาปฏิโปอิทัมปีสังคีตนังปณิตังเอเจนะสจเจนสวัิีโหตุบทที่13บทสวดธรรมบทสหสวรรค์ อาตาหาเวชิตังเสโยยาจายัางอิตลาปชาอัตาทันตัสสะโปสสะนิจังสัญญาตะจาริโนเนวะเทโณนคันทโพโณนมาโลสหะปมนาชิตังอป,ปะชิตังกยิลาจถา,าลูปะสะชัชนตุโนบทที่1 4บทสวดขตปบตสตรปาสิตะมิทางตนปะปะกวตาชา,ชานตาปสัสตารหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะถุเหมา อนุสะเวนมาปลัมมะปรายามาอิติกิลายะมาปติกะสัมปทานเนนมาตากะเหตุมาณยะคะหีน,หนามาอากาละปะลิวิตาเกนามาทิทินิชานักขันติยามาพัพขลูปะตายามาสัมนโนโนขลูยาทา ยะธาตุเมเหอัตนาวะชานยถะธาอิเมธมากุสลายิเมธมาสาวชจาอิเมธมาวินยูขลหิตาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาอหิตายาทุกขายาสังวตติอัถาตุเมเหปัจชาเหยียธายะธาตุเมเหอัตนาวะชานยถะธาอิเมธมากุสลายิเมธมาอนัวชาอิเมธมาวินยูปัสนธาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาหิตายาสุขายาสังวตติอัจาตุเมเหอุปสัมปชะ วิหะเลยยาถาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตตปมายุงสลูปนิตรสนะนสันติตานาเอตังพยังมณีเปกขมาโนอุญนิเกยิราถาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตตปมายังฉลูปนิตรสนะนสันติตานาเอตังพยังมณีเปกขมาโนโลกามิสังปะชะหสันติเปโขโยทะกายนะสังยโมวาจายะอุเทเจตสา ตังตระสะเปตระสะสุขายาโหติยังชีวิมโนปากาโรติปุญญังธโมหเวละคติธรรมจาริงธโมสุจิโนสุขามาวาหติเอสานิสังโสธรมเมสุจินเนณทุขติงคัจติธรรมจารีสัพเพสังขานิจติยะธาปัญญายปสติอัฏฐานิมพิติทุเขะเอสามะโขวิสุทธิยาสัพเพสังขานขาติยะธาปัญญาญาปสติอัฏฐานิมพิติทุเขะเอสามะโขวิสุทธิยา สัพเพรมาอนัตติยาถาปัญญายาปปสติอัธานิมิตติทุกเคสสามะขวิสุทธิยาบทที่16บทสุอัปนะกะชาดกอัปนะกะถานะเมเกทุทิยังอหุตักกิกาเอตทยายาัทัญญายะเมธวีตังคันเหยะอัปนะกังพระหุงเวสนางญาติภพ,พตานิวนานิจจกอารามานุคเจตยานิมนุษสาพยาตัชิตาเนตังขสนงขังเขมังเนตังสมุตตัง เนตังสารมาฆมาสรราสะพัทุขาปะมุจติโย L, จะพุทันจะธรรมจจะสังจจะสนาคขโตโจัตตลิอริสัจนะนิสัมมันปัญญายปสตทททสปปททสิทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุขัสสะจจะอติกมังอริยจจะอสังขิกังทุกขูปัสสามะคามินางเอตังโขสนางเขมังขข formas, เอตังสรม dafür, สรุตตมังเอตังสารมาฆมาสสะพัทุขาปะมุจติ บทที่17บทสวดพัสเทกรกาตถาถาอติตังนาวาขเมยยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรหวังถึงมาไม่ถึงยะทีตมัมตีตมัมพหินันตังอปตันจะอนาคตัง,ตงสิ่งใดที่ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนลาไปแล้วและสิ่งที่มาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนจโย ο, ธรรมตาถาตาสาวิปัสสติอาสังหีรังอาสังกุปังตังวิทามะนูลูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำจัจุบันไม่งอนแงนไม่คอนแคนในทมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญในทมนั้นเนืองให้ปุโปงเถิดอัจเชวะกิจจะมาตักปางโกชัญญาแม่นางสเวพึงทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งนั่นฮีโนสังคารันเตนะมหาศีเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีศาสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตามะมะตันทิตัง ังเวพัเทกรติโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระผู้นิพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติเยี่างนี้มีความเพียรไม่เกียจขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนินแลบทที่18บทสดอภินพินหะปจเวคขาปาทะชลาธรรม มุมหิชลังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลุ่มพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาะยาที่ทำมุมหิวิทย์ทิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลุ่มพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะทำมุมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลุ่มพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิมีปิเยหิมนาเปหินานาภาโวินาภาโวเราจะละเว้นเป็นอัาษรคือว่าเราจะต้องพัดภาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมัสโกมหิกรรมัธยาโทกรรมโยนิกรรมัปนุกรรมัปฏิสารนา รามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแรเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นพึ่งอาศัยยังกรมังคติสนนิมิกาลยานางวาปาปังวะตัสสะทายาทาภาวิสันนิเราทํากรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนสืบสดป,ปเอวังอ,อัมเหหิอภินหงังปจเวคิตะพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่สิบเก้าบทสดเทวตาอุจชนะคาถา ทุคปัตตาชนิดทุก้าพยาปัตตาชนิดพยาโสกัป,ปัตตาชนิดโสกามุตุสเพปิปานินโนเอตาวตาจะมิหิสัมทันคุณยะสัมทังสเพทเทว,วานุโมตันตุสัมปสัมปสิทธิยาทานังเททันตุสัตทยายะสีหลังและขันตุสัพาพทาภาวนาพิราตาวุนตุคัจฉตุทเทว,วตาคตาสเพพุทธาพระปปตาปจเจกาน,นันจะยังพดังอรหันตาน,นันจะเตเชนะละขงะังพระทมิสัพพโส ทที่20บทสวดเทวตาปฏิทินาคาถาหันธรรมยังปฏิทินาคาทายโยพนามเซยาเทวตาสัติวิหารว,วาวานีถูกเปคเลโพธิะเลแตหิงตแตหิงตาธรรมทานเนนะพระวันตุกุชิตาโสถิงกโลเตทาวิหารอมาัทาเลเทราจัมมาัชานาวกาจัพิโวสารามิการทานะปฏิอุปัสกาคามาจากเทสานิขามาจากอิสราสัปปานะภูตาสุตตาพระวันตุเตชรลาผู้ชายเยปิจันณสัมภวาสังเสฐธาตา อาธบูปติการนิยานิการธรรมวรางปฏิเตสเพ,พปีทุกขศาสัลโตุสังยังทาตูจิลังสตังธมโมธรรมัทลาจปุคลาสังโฆหตุสมะโคะอัถายะจหิตายะจะอัมเหและคตูสัตธโมสเพ,พปิตธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยมะธรรมเอ,อริยระอริยะปเวทิเตบทที่21บทสวดจับปะปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยมนามมเซปุญญาสิธานิกัตสะ ยันยานันยานิกตานิมีเตสัญจะพะคินโนหุนตุสัตตานันตาปรมานกาเยปิยาคุณะวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจายาทิฐาวาอันเยมัชตะเวริโนสัตตาติดฐันทิโลกัสมิงเตภูมาจัตโยนิกาปัจเจกะจะตุโบกาดาสังสารตาภาวะภวยาตังเยปิทันนามีอนนโมทันตุเตสยังเยจิบัง นับปัชชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมายาทินานาปุญญานางังอนุโมท,าน,ทานาทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสถทาหตุตุอเวลาสุขาชิวิโนเขมปะปันจกักรปลตุเตสาสาสิทธิชัดตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีแห่งมีส่วนแห่งบุญที่พระเจ้าได้ทําในปัจจบันนี้และแห่งบุญอื่น ทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักม,คม,มีคุณมีมารดาทิดาขางข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้า 5, และขันหนึ่ง 1, และขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหลา่าใดทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหลา่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบกันให้ส่วน,นบุญของข้าพเจ้านะี้ขอเเททััั้้้งงหหลลาายจจึแแก่่สตว์นน พราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางเกษมเถิด,ดขอความความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทินด้วยรูปภาพแห่งสัจิฐรรมทุาภาพแห่งความเพียรและนิสัยแห่งการบูชาพระเจ้นานาไตด้วยการจัดใหญ่บทสวดมนต์พระสูตรพระปฏิสทิ์และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสุจายมลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพัดกิ่งพลิพินาศโดยมูลทิสมเด็จพระญาณสังวร,ร,บบรงวรัดพระบบวริเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สร้งสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประดิษฐ์และคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิทุระกาธิรษาทุก